สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ลงต้นยางนาไว้นะครับ หญ้าหลายแล้ว บ่ทันได้มาไถเลย นี่ครับต้นยางนา ปลูกได้ 2 เดือนกว่าครับ ปลูกได้ 2 เดือนกว่านะครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นพะยูง นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ 4 ไร่นะครับ พื้นที่ 4 ไร่ แถวกลางว่าจะปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวให้มันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้กันนะ คือยางนานะครับ ปลูกเป็นแถว ก็จะมีชุดใหญ่กัน ตรงขอบรั้ว นี่ครับ ชุดใหญ่ พะยูงยางนานะครับ ต้นสักก็มีติดอยู่ นึกว่าจะตายก็มี แต่ก็เกิดอยู่ นี่ครับ พื้นที่นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ 4 ไร่นะครับ ผมปลูกยางนาหมดเลย ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจหมดเลยครับ 2 เดือน 3 เดือนก็ถือว่าโตเร็วนะครับ นี่ครับ ชุดนี้จะเป็นยางนา ปลูกทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้รถไถมาไถหญ้าครับ ไถนาแดนร่องกลาง นี่พะยูงครับ พะยูงไหหลำ พวกนี้ต้นนี้จะเป็น 3 ปีแล้วเนี่ย 3-4 ปีแล้วเนี่ยครับ นี่ครับติดกับหมู่บ้านนะครับ ติดกับหมู่บ้าน หมู่บ้านเหล่าสีเชียงเหนือนะครับ ต้นนี้ 3 4 สิเข้าปี 4 แล้ว พวกนี้จะเข้า 4 ปี ผมว่า 4 ปีแล้วมั้ง 4 ปีเนี่ยนะ ผมจำได้ ถ้าว่า 4 ครับ โอเคครับ